ตกปลากับไตทิวครับผม
โอ้ยถอดเสื้อกัน ดื่มน้ำกัน โซ่ร่างกายอันเซ็กซี่ มาแล้ว สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ นายโด้คนบ้าเบ็ดครับ วันนี้เราก็มีสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับ นี่ดิ
แม่นสปอนเซอร์ครับเอ็มร้อยโอ้
อิ่มร้อยครับอิ่มร้อย ไปกับพ่อเอตี้ครับเราจะไปไหนกันครับมื้อนี้ บ่าวทิวค้อนสายครับบ่าวทิวค้อนสายครับผม ก็ตอนนี้ กำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับว่ามันสิเป็นยังไงมื้อนี้ สิจกแตกกันมั้งครับเพราะว่า วันนี้ก็ออกมาก็สายแล้วประมาณ 10 โมง ก็มีเวลาถึงบ่ายๆนะครับ มาครับ ลุย ไตทิวเจ้าเก่า โอ้ยโดบโดบโดบเรียบร้อย มาครับ สิเป็นได้มื้อนี้ก็ มาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งนะครับ ลุย
นี่บอก
<laughs>
นวดก่อนไหม
ต้องนวดเด้นวดให้มันนิ่มเลยกัน
นวดก่อนสิ เดี๋ยวปลาแกบตัวนึง
ว่า
เดี๋ยวมันเหลือ
ไง
เอาลงมาสิ ปรากฏหรอกเลย
เบิ่งในหลวงนี่ปรากฏเหลือง เครื่อง
เราอยู่ในแค่นะ
มันนี่ใส่เหงื่อแซมกับเหงื่อพันต่อยครับ มีเหงื่อลุงโออีกว่ามันสิกินเหงื่อสุดได้ครับเดี๋ยวสิไปบอกตอนแรก ตอนนี้ไตทิวก็เริ่มเฮ็ดเหงื่อเองเลยนะครับ อีกประมาณ8 ปีครับสิว่างขายเหงื่อ
เอามาให้ก็มาหอนมากี่เดือน
<laughs>
เก็บสูงหรอกเลยครับ
จากประสบการณ์ตรงมาดิ อยู่ปะ อยู่ปะ โอ้ทิว มาแล้วครับ
เปิดกล้องไว้ก่อน
อยู่ปะ
คือเบาจ้ะ
คือว่าจากซ่าน
ขั้นกันเลย
อยู่ไหม
อยู่
เฮ้ยทิวมาแล้วครับ
โอ้ยปะยางหน่อย
โอ้ย
อ๋อ
วันนี้เราพนันกันไว้ว่าถ้าใครไม่ได้ปลาโดดน้ำนะครับวันนี้ สุดยอดครับสุดยอด
หมดแอวแล้ว
มาให้มาแล้ว
แล้วปลาอย่างหูหมา
ปลายาง ยัง
มาอยู่หัน
ได้
ได้เท่ากับ
เนาะ
ไซส์38ครับ
ปลากินเบ็ด
โอ้ พอใหญ่ตีมากนะครับปลายางไง โอ้โห
ของแท้ ของแท้ของแท้
วันนี้เราเล่นกันนะครับถ้าใครไม่ได้ปลา จะมีบทลงโทษนะครับ
เอาไปได้ปลาน้อยกว่าหมู
ให้ได้ปลาหน่อยก็มูอัน ตัวใหญ่นี่ร่วมอยู่วะ หรือว่าเอาจำนวน
เอาเพิ่นเด้อ โอ้ปลาเพิ่ง
โอ้ปลาเคืองมาแล้วครับ พ่อใหญ่ตีมาแล้วปลาเคือง โอ้
มาขอครอบเลยวันนี้
สุดยอดครับ ไหนโชว์กล้องนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ สุดยอดครับสุดยอดแจมแจมแจม มาครับมาเบิ่ง ยายนี่ขาดนะครับเขาทำตะกั่วเขาทำ ตกสังเวย
ตัวแรกครับตัวแรกเหมือนผมเลย
เงียบมากๆ ไป ออกว่างกลาง ไม่อยากกินเหยื่อไตทิววะ
เหนียวพอต้องแบบดึงขาดเลย
อยู่แท้ๆยังได้อยู่ดอกนี้
อยู่ อยู่
อยู่บ่ไปเพิ่ม
อยู่
บัว ติ๊ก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 โอ้มาแล้วบ่ขั้นนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ แน่นอนเหลือเกิน
อยู่
เขาฟ้องขนาดเลยวันนี้
top form top form ต้องใช้วางแผนมาดี
รถ
โอ้ ปลากดเหลือง
ลูกไก่เผาผมเรือนะ
โอ้พอตีสองแต้มแล้ว
โอ้โห
กินเหยื่อแปลกประหลาดอีหลี ปลากระได
ดูว่าไง
โอ้พอตีเอามาอีกแล้ว
โอ้
จักแต้มเลยนี่
สาม
โอ้สามแต้ม
โอ้ปลาขึ้นหน่อย
แน่นอนนี่แน่นอน โอ้ top form
โอเค
ขักไหนโชว์กล้องนะครับ
รัดให้มันเหลือแบบ
นี่เบิ่ง นะครับ ไตทิวเอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วปลาย่อน โอ้สุดยอด โชว์นะครับ ไอ้ปลาย่อน นี่แหละอย่าให้มันปักเด้อปลาย่อนบอกไปก่อน ปลาย่อนใส่เบอร์8เบอร์9
เฮ้ยเข่าแล้ว
ยอมแพ้วะดิ
โอ้สิไลเต้า
ว้าย มือนี่แหละ ตาตำไงเลย เตรียมสตาร์ทเรื่อยไปเอารถ ทั้งอีสลัดเนาะ ไป นี่สิเก็บเบ็ดเมื่อนะครับ ฮ้อนแดด ปลากับ สุโมงกับโตกินเหยื่อ เฮ้ย วันนี้ โอ้โห
โอ้ยลืมทายไป
แน่นอนเลยดิ
โอ้ยฮ้อน
หาสิโดดน้ำด้วยนี่ น้ำกันเมื่อ ถอดเสื้อก่อน บ่ถอดทรงนะ ไปหากินน้ำโคกก่อน
ฮะ บ่ได้สอนนะ
เอากล้องเห็นไหมนี่
ไปละ
แบตสิเบิดเลย โอ้นี่ครับเป็นปลามือนี้ครับ มีบาวทิวได้2ตัว พอเยตีได้3รวมๆแล้วกับประมาณ ขีดครึ่งครับปลารวมมือนี้ แน่นอนเหลือเกินปลามือนี้5ตัว
เดี๋ยวบ่ตึ๊บมันสะดุ้งบ่ร้อนปลามันแหบเขาอยู่เลย
ผมไม่ได้เล็กตัวเลยครับมือนี้ ผมกินแห้วครับวันนี้
ดึงออกไปนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอครับเพราะว่า น้ำก็ลงมันว่าแต่เที่ยว
ลงเยอะ
น้ำลงไหลปลาก็จักไปใช้ ฝุ่นแต่เที่ยวห้อนแห้งเล่นน้ำนะครับ ผมก็สิเล่นนี่กันครับ โอ้ โอ้ยถอดเสื้อกัน เล่นน้ำกัน ตัวร่างกายอันเซ็กซี่ มาแล้ว ว่ามาสอนกุ้งไม่ได้มือหนา คือได้สิจะกิน นะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ